น้ำหนักเท่าไหร่ไม่ได้ชั่งน้ำหนักเลยแต่ผอมลงแล้วนะ ผอมลงละ เราจะบีบข้าวออกไงเนี่ย ขออนุญาตใช้มือนะคะ เสียดายข้าวอ่ะ อุ๊ จิ้มไงเอ่ย เธอว่าคำนี้ฉันหมดปะ กินไปเถอะ2 คำ เดี๋ยวที่ทำมามันจะหายหมดหุยเมื่อวานตอนแรกก็ไม่คิดว่าตัวเองผอม พอไปเห็นรูปตัวเองอ่ะพี่จุ๋มขามันเล็กลงเลยเนาะ
อืม
ตอนนั้นที่ข้างในใส่กระโปรงอยู่แบบว้าว
ใช่
ฉันผอมลง
ใส่กางเกงข้างในด้วยเสื้อข้างใน
เนาะ ปกตินี่ตัวตันคอตันหมดละ
แล้วก็ เสื้อเขาก็เย็บเข้าให้อีก
เอาเดี๋ยวแสบปากอะ แต้มไปคนนี้ก่อน อุ้ยมันจะเป็นภาพที่ดูไม่น่าชมมาดิแก อือหือ สภาพ หืม วาซาบิไม่ฉุนนะแสบปากมาก รู้เลยนะคะว่ากินน้ำอ่ะ ใช่ไหมพี่จุ๋ม
ฮะ
รู้เลยนะคะว่ากินน้ำ
เออ
ดังฉ่ำเพลงอ่ะ วิซื้อไปให้แบบซื้อให้โมเดลโมเดลจะชอบไหม
ชอบอยู่แล้ว
เนาะ
อืม
เดี๋ยวหนูไปซื้อให้โมเดลกับหลานพี่พีดีกว่า ดูดไหวป่ะเด็กอ่ะ น่าจะไหว
แต่เอาไปกินโรงเรียนไม่ได้นะ
ทำไม หายแน่นอน
ไม่ครูรบกวนคนอื่นเขา
มันติดเสียงได้ค่ะ
เนาะ
แต่มันเปลี่ยนถ่ายไม่ได้เขาบอก
ผ่านหมดในวันเดียว
ปลอดเก๋ป่ะเก๋กู้ไปเลยกูดไหม บ้ามันจะหมดในวันเดียวเลยเหรอเด็กอะเนาะเด็กน่าจะกินน้ำมันฉ่ำ
เขาฉี่ทั้งวันเลย
ใช่ปะ
อืม
มันน่าจะชอบ
ชอบเลยเขาชอบเหมือนคล้ายๆคุณบุ๋มเลย
จริง แก้วนี่สตาร์บัคตลอดว่าเธอไปจุ่มตามร้านนะมัน จะมีรูปหมา กระต่าย จำแล้วไม่ได้แล้วว่ามีรูปอะไรอีก แต่ว่ามันเปิดปิดได้นี่ไง แล้วก็ สมมติเวลาล้างใช่ปะ ปิดก่อนรำคาญเวลาล้างใช่ไหมเราถอดตรงนี้ มันจะมีตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราก็ดึง เนี่ย ดึงอันนี้ก่อนแล้วก็ล้างหลอด มีเธอไม่อยู่คิดถึงมาก คิดถึงมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะมาปะ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ไปเที่ยวทะเล พาโมเดลไปวันศุกร์วันเกิดโมเดล ยังไม่ได้ห่อของขวัญเลยป่ะพี่จุ๋ม
อืม
เห็นของขวัญพวกเรากรี๊ดสลบ เนอะ อิ่มแล้วเนี่ย ยังมีมุกรออีกเยอะเลย มีเธอไป มาจากไหนกันคะ คุณพี่มาจากไหนกันคะ แปลกๆนะคะดูมีพิรุธนะคะ คุณพี่ ทะเลพัทยาค่ะ แต่ก่อนไม่กินขิงนะแล้วด่าพี่เก่งนะ ตอนนี้ฉันกินขิงอ่ะ มันก็อร่อยเหมือนกันนะขิงดองเนี่ยว่าไม่ได้นะ จำได้ไหมพี่จุ๋มตอนที่เราไปกินซูชิใหม่ๆโอ้ยพี่เก่งแกกินขิง
อร่อยขิงดอง
ทุกวันนี้กินขิงช่ำ
มันดับคาวไง
งงมาก เป็นคนแก่ตามมาหนึ่ง มันไม่ได้แบบเหม็นเนาะทำไมเด็กไม่ชอบอ่ะ
ใช่
เพราะเรายังเด็กอยู่ไง ตุ๊กตาหนูส่งกลับ มา เสียช่ำตุ๊กตากับเสื้อใช่ไหมเพราะมันเป็นชุดหนาวใช่ไหมจากเกาหลีอ่ะ ส่งกลับมาค่าส่งบวกค่าแบบให้คนอื่นส่งให้ค่าบริการ รวมค่าบริการและค่าส่งอ่ะประมาณ14,000หรือ 17,000อ่ะ แล้วก็ มาถึงไทย ไปจ่ายค่าแบบค่าอะไรก็ไม่รู้ เขาเรียกไปจ่ายอีก 4,800 ป่ะพี่จุ๋ม
ค่าศูนย์ศุลกากรเนาะ
ศุลกากรเนาะเอาอีก 4,800 บาทค่ะ
ศุลกากร เกือบ5,000นะ
บอกว่านี่เขาคิดเป็นชิ้นแล้วนะชิ้นละ10 บาทแล้วเป็นเสื้อผ้าเก่า
คุณผู้ชายบอกว่ารีบคิดไปเถอะไม่ต้องพูดเยอะ
แล้วเป็นเสื้อผ้าเก่าเป็นชุดที่ใส่แล้ว
ตลกวะ
นึกออกไหม พ่อบอกว่าไม่ต้องอธิบายแล้วคิดมาเลยจ่าย จบจบ นั่นแหละ คุ้มไหมล่ะ เธอว่าคุ้มไหมขออนุญาตใช้มือ
มันไม่คุ้มหรอก
คือโหลดอะโหลดได้นะแต่มันแบกมันเหนื่อยแล้วไงมันก็เกรงใจพี่พีทด้วย
ก็คุณบอกมาตั้งสี่กระเป๋าแล้วเนอะวะ
พี่จุ๋มก็พูดไปรุนแรงอะ
มาตั้งสี่กระเป๋าแล้ว ห้ากระเป๋า
ไม่จริงเลยไม่เคยเอาของอะไรมาเยอะแยะขนาดนั้นเลย อาจจะได้ไปอีก เดี๋ยวได้ไปญี่ปุ่นไม่รู้เดือนหน้า สรุปไม่ได้ไปเศร้าแล้วนะวิข้างมันหลุดออกมากินข้างนี้เดียวพอแค่นี้พอ ฉันคีบจะเก็บไว้สองข้างด้วยนะเธอรู้ปะ ฉันมีความสามารถมาก ข้างนี้มีความสามารถแล้วบอก จริงๆฉันพูดเลย ชิ้นนี้คือชิ้นที่ฉันรอคอย อุ้ยคราวหน้าเอาพี่จุ๋มไปช่วยแพ็คของที่เกาหลี ถ้าเอาไปอ่ะ อยากเอาไปมากนะ กลัวยายจุ๋มจิตต่อมอไม่ใช่อะไรหรอก ขอ นี่ ฉันคีบได้สองข้างเห็นปะ แบบชำนาญด้วย อิ่มไหม
ผม ซองให้นี่เราใส่แป๊กให้เขาใช่ปะ
แป๊กไหนอ่ะ
เหมือนที่เขาใส่มาเลยเนาะ
อืม
ใส่แป๊กเขาเลยเนาะ
อืม เรากินพุดดิ้งไม่อ้วนหรอกเนาะ ใช่ไหม ถ้าใจบอกว่าไม่อ้วนก็ไม่อ้วน พุดดิ้งมันเป็นนมอ่ะ ใช่ไหมพี่จุ๋ม
หืม
พุดดิ้งมันทำมาจากนม
นมวัว
ไม่รู้
<coughs> คล้ายๆโยเกิร์ตน่ะ
จริงพุดดิ้งก็เหมือนโยเกิร์ตนั่นแหละ
อืม
ไม่หวานด้วย <laughs> ไม่มีน้ำตาลมันไม่หวานเอาอะไรมันมีน้ำตาล เขาให้กินกับนี่น้ำผึ้ง น้ำผึ้งอ่ะอ้วน พุดดิ้งไม่อ้วน อ่ะคุณพี่ 9,000 คุณคิดว่าพุดดิ้งอ้วนไหมคะ มันเป็นนม ในกลิ่นมีแต่นมไม่หวานเลย เห็นไหม พี่จุ๋มพุดดิ้งอ้วนไหม
ใคร
พุดดิ้ง
ไม่อ้วน
เห็นไหม พุดดิ้งไม่อ้วน จบ กินเข้าไปเถอะเนาะ จริง จบ นี่มันอ้วนที่น้ำผึ้งแล้วไม่ใส่น้ำผึ้งปุ๊บไม่อ้วนเลย พี่จุ๋ม spoil เขาบอก เอาหล่นอุ้ย เสียดาย เสียดายอะ เด็กดูอย่าทำนะมันไม่ดีเข้าใจป่ะ ช่วงลดความอ้วนมันสำคัญทุกเม็ดแกเขาเห็นปะเข้าใจปะ มันไม่ได้ทำตัวไม่ดีนะแต่ว่าแบบ มันอยู่ในบ้านบ้านไม่สกปรก อันนี้ทิ้งอันนี้อ้วนทิ้ง ช่วงนี้เป็นอย่างนี้ทุกทีเลย เวลาได้กินอะไรอร่อยอร่อยชอบตกแล้วมันเป็นช่วงลดความอ้วนนึกออกปะ นี่คือสิ่งที่ไม่ดีทำให้ดูไง เข้าใจยัง คนอายุ35ไม่ควรทำอะไรแบบนี้จริงๆ พี่จุ๋ม
อืม
ของตกพื้นแล้วก็ตกบนโต๊ะในบ้านเรากินได้ใช่ไหม
พื้นเหรอ
บนโต๊ะ
บนโต๊ะเหรอ
อืม
กินได้
ใช่ไหมเมื่อกี้พุดดิ้งตกลงมานิดนึงหนูก็จกเข้าปากเอง อิ่มก็ได้ ทำงานต่อ อร่อยอ่ะ